Report ทูน่าก่อนเลย
เป็นไง
ไม่เห็นนะ
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มี พี่ลงกับแชมป์นะพี่ นะพี่
จำอะไรวะ
แชมป์ควยดับ
อ่ะ
อ่านชื่อมาดูดิ
ใช่
หรือว่าผมอ่านผิดวะ
ไม่น่าผิดแล้วล่ะ ปืนแรกที่ถือ ขา
ใช้ยาวๆเลย แล้วเบอร์หนึ่งเป็นไรชักปลักแล้วเหรอ AFK ปลายวงไปแล้ว
รอให้ตายก่อน
ทำไมอะ3สูบเล่นไม่ได้อะ09มันแค่3สูบวิ่งไม่ดีเหรอ MT09 MD09 เห็นนะ เห็นในคลิปที่มันเอาไปเซตโบโอ้โหวิ่งอย่างดุเลย
ใช่
วิ่งแบบ มันไม่ถึง300นะ แต่มันแบบแป๊ดไปที่เท่าไหร่วะ295ประมาณนั้นอะรอบตัดแค่นั้นอะ แต่มันแป๊ดแล้วก็ตัดปุ๊บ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 เลยอะแบบโอ้
อืม
ดุมาก
ใช่เจอ MT10
สมแล้วที่เขาเรียก Master of Torque Torque หนักจริง
<chuckles>
MT10 มันไม่รู้นะดูผ่านๆดูอุ้ยอ้ายไปหน่อยอ่ะมันเพราะว่ามัน เหมือน R1 ถอด R1 ถอดรูปอ่ะ
เออเออเอออาวันถอดรูป
R1 ที่ถอดเฟรมออกมาแล้วมันพอเห็นแล้วมันดูอุ้ยอ้ายไปนิดนึง09ดูปราดเปรียวกว่า
5 minutes later.
อันนี้กูต้องหาอะไรอ่ะ กูต้องหาท้าย
ลืมดู
สนับ
<laughs> วงแม่งเหมือนเดิมอีกแล้ว <laughs> ลืมดูวงไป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  <laughs> ลืมดูวง
กูไม่หาก็ได้จัด
ออกทางไหนเนี่ย ไปไปไปไม่เอาแล้วไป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 ฟาร์มแล้วไปฟาร์มแล้ว cancel ทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะปั๊มน้ำมันอยู่ไหนรถมันจะอยู่แถวนั้น
รถมี muscle car อยู่หน้าปั๊ม อยู่ตรงนี้ มา3
แล้วเห็นแล้ว กำลังวิ่งไป
ผมก็กำลังไปเหมือนกันยังฟาร์มกระสุนไม่เสร็จเลยเปิดดูวงแม่งเหมือนเดิมเลย
น้ำมันไม่ต้องห่วงเต็มถัง
โอเค ไปพี่ทางเดิมเลย 8,000 เหมือนเดิม <laughs> โอ้
อืม <chuckles>
ลุ้นหงายท้องอย่างเดียว
หมายความว่าไงลุ้นให้หงายท้องอย่างเดียวเลย
คือลุ้นว่าถ้ามันหงายท้องนี่คือวิ่งอย่างเดียวเลยเนี่ยลุ้นอย่างวิ่งนี่แหละ เอาไปอีกคันไหมล่ะ <laughs>
ไหนวะ เมื่อกี้ปักกี้ ใครเพื่อนพยายามอ่ะ
ไม่ผมนี่แหละ
ไม่ต้องพยายามอ๋อ
ผมแค่ลองดูว่าล้อมันแตะพื้นนะล้อมันไม่แตะพื้น
ไม่ต้องวิ่งตามมากูจะเอาปักกี้ไปดัน
ดันเลยดันเลยดันเลย แบกกินยา โอเค ไป ถ้าหงายอีกเดี๋ยวผมดันเอง
แบบดิ
<laughs> เดินนั่นแหละเดินที่พี่โดนเลย <laughs> จบเลย
เพื่อนอะไรไอ้สัตว์เลย ไอ้สัตว์เลยกูอุตส่าห์จะไปก่อน
ผมนี่แหละไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอะ
เดี๋ยว
อะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้นั่นมัน ใครปั่นจักรยานอยู่นั่นนะ อุตส่าห์ขับรถออกไปก่อนโถ่เอ้ยโดดเนิน <laughs> ว่าจะเอารถสำรองไว้สักคันเผื่อคันนี้ตะแคงอีกได้มีรถดัน
ไปไหนแล้ววะ
ปั่นจักรยานเข้าไปในนั้นแล้ว น่าจะเข้าไป ทำภารกิจแหละเพราะในนั้นเข้าไปมันทำภารกิจได้เข้าไปเต้นหน้าเวทีอ่ะ ซึ่งผมไม่มีท่าเต้นนะเซ็งเลย โอ้โห โอ้ โห โอ้ไปต่อได้
กูก็เสือกเล็งหินดีด้วย
โอ้ยเฮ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 ้ยเหมือนเดิมอีกแล้วไปต่อได้ไหมรอบนี้ รอบที่สาม เอ้ยกลิ้งสามรอบยังไปต่อได้
อะไรวะเนี่ย
ดวงดีว่ะวันนี้ เกมนี้ดวงดี หมุนไปสามรอบยังไปต่อได้ ไม่มีรถสำรองเพื่อหงายท้อง เพื่อนถึงขั้น mark ทางให้แล้วอ่ะ
ไอ้เขียว
เพื่อนไม่ไหว
เขียวถึงขนาดแบบมา
เออเพื่อนไม่ไหวแล้วอ่ะ ไป
เอ้ามึงอะขับ
ผมไม่ผมมาคันนี้ แล้วใครขับอ่ะ
เพื่อนบอกเพื่อนขับ
ผมเปลี่ยนรถแล้วคันนี้น้ำมันเต็มกว่า
มันไม่จอดให้กูอะ
มันไม่ให้พี่ขับละ พุ่งไม่ได้เลี้ยว <laughs> รถมันเสียหลัก
<laughs>
<laughs> มันเสียหลักพุ่งเข้าไปเองไม่ได้เลี้ยวเลย <laughs> ไม่ได้เลี้ยวไปแต่นิดเดียว ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดฉันก็เข้าวงได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า รถเหี้ยนี่ขับโคตรยากเลยฮ่าฮ่าฮ่า ดื้อโค้งยังวะ
ใช่
ไม่อะไรมาพักคิวขอบวงเฉยๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครอ่ะ มาพัก
<laughs> เดี๋ยวตรงไหนวะ
ผมแค่มาพักคิวเฉยๆ นี่เรามาถึงวงนี้แล้วพี่เราเดินทางมาถึง 8,000 พอดีเลย
ระวังนะระวังนะข้างบนมี
รับแซบ อ๋อหิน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 
อืม
มักฟ้ามักฟ้า รถ ยังไปต่อได้อีกเนาะ ไประเบิดข้างหน้าวะ คนรอด
เดี๋ยวนะมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ข้างหน้ากูเลย
ล่างเนินใช่ไหมปลามีของปลาไหมปลาไปเลยเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า รถยางแตก เราต้องไปต่อเราอยู่ที่นี่ไม่ได้มาจอดฮิวหรอก ไปขึ้นรถดีกว่า ขับรถเข้าวงเพื่อน การมาเพื่อน ดึงเพื่อนอยู่ ผมโดนเพื่อนโดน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  โดนจากไหนก็ไม่รู้ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวแล้วไม่มีใครเอารถเข้าพี่เพื่อนข้างหลังจะน็อกจะตาย ผมไม่มีควัน มันยิงจากตีนเขาฝั่งโน้นแหละ
ใช่ใช่
เราต้องเข้าวง จะวิ่งหรือจะรถยางแตกยัง เอ้า ขอควันด่วนๆ
อ่ะกูกดผิด ดีนะปาไปไกล
เพื่อนน็อกไป3รอบพี่เพื่อนน็อกอีกแล้ว ผมดึงมันแล้วเมื่อกี้พี่ดึงเสร็จแล้วมันน็อกแล้วผมไปดึงแล้วมันน็อกอีกแล้ว
ใช่
แล้วไม่วิ่งมาหลังหินนะ วิ่งมานี่ เพิ่งคิดได้เพื่อนเพิ่งคิดได้ ไปเข้าวง น่าสงสารเพื่อน น็อกไม่หยุดเลย
เดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อกไอ้สัส
ยัง ดึงเสร็จไม่ทันฮิวเลยน็อกอีกแล้ว2รอบติด นั่นๆมันอยู่ใน อยู่ตรงนั้น
เหี้ย
คันมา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 ตรงนี้ เข้ามาเข้ามา โอเค มันอยู่ในควันนะเดี๋ยวดึงพี่เสร็จเดี๋ยวผมเอา BZ เคลียร์พื้นที่ ออกมันออกขวาเรื่อยๆ โอ้สุดยอดเลยพี่ อยู่ในน้ำเหรอ
เนี่ย
มันอยู่หลังหินนี่ น็อกไปละ โอเคเพื่อนเข้าในโกดังที่ผมต้องการแล้วปลอดภัยแล้วเพื่อน ตาย สรุปไม่มีใครดึงตาย ฝั่งใต้สะพานนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่รู้
หินใต้นี้อยู่ได้นะผมเคยเข้าไปอยู่ เอ้ยมีตีเพื่อนอยู่
ฮะ
ที่ mark ฟ้าเลย mark ฟ้าเลย ประตู mark ฟ้ามีหลังนี้ที่เพื่อนอยู่ มีตีเข้ามีตีเข้า อยู่ฝั่งนั้นแหละถ้าพี่ดูจากฝั่งนั้นพี่ก็น่าจะเห็นมันอยู่ข้างหลังไม่ได้เข้าข้างในอยู่ข้างนอก เราเล่นใจเย็นได้ เราอยู่ในวง ออกแล้วออกแล้ว ไม่ล่วงไม่โดน เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ย
เชี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เหี้ย เออ
ไป โอ้ยไม่นะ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  นิดเดียวนิดเดียว ขอดึงพี่เชาก่อน โอ้ยแล้วขอบวงพอดีพอดี หน้าผมหน้าผมพี่หน้าผมเลย
เออแล้ว
มันอยู่ใต้นี่แหละ
ใช่เนี่ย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  นี่นี่นี่อยู่ตรงกูเลยดินี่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  อื้อหือ
เย้ย
เอาไปเอามันก่อนไปเอามันก่อนไปเอามันก่อน
ได้ไม่ได้ไม่เห็นตัวไม่เห็นตัวคันลงมาคันลงมา
นั้นอืม เรียบร้อย
มุมมันไม่ได้อ่ะมุมผม
ที่สองเออ
มุมไม่มีที่แอบ